รวม 3 มือถือนะผมในงบประมาณเนี่ยประมาณสัก 6,000 บาทนะผมซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันนั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนนะว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น3มือถือเลยนะครับผมแล้วก็ในงบเนี่ยคือผมพยายามแบบไม่ให้มันเกินเลยนะผม 6,000 บาทเนี่ยแบบให้มันอยู่สักประมาณสัก 5,000 กลางๆอะไรอย่างงี้นะผมหรือว่า 5,000 ปลายๆอ่ะเนาะโอเคอ่ะเราไปเริ่มรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะผมไปโอเคครับผมรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว iQOO Z9X นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.72 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full HD Plus นั่นเองส่วนน้อง refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 นะผมแล้วก็ IP rating รุ่นนี้จะเป็น IP64 แล้วก็ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน14 เนาะครอบด้วย FunTouch OS 14 CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 710 แล้วก็รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นะผมแล้วก็ตัวกล้องเนาะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับมี 2 ล้านพิกเซลนั่นเองนะผมเป็น Depth Sensor ส่วนงานวิดีโอก็ 4K นะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านนะผมส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะอยู่ที่ Full HD 30 Frame Rate นั่นเองนะผมแล้วก็รูแจ็คมีนะฮะแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์เนาะรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 44 วัตต์นั่นเองนะฮะส่วนในเรื่องราคาของรุ่นนี้เนาะตัวนี้นะครับแรม8ความจุ 128 อยู่ที่ 5,760 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้าทุบได้เลยนะผมโอเครุ่นที่2นะผมรุ่นนี้ก็เป็น Poco M7 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็แน่นอนนะผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะผมแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะครับอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยเป็น 20:9 เนาะแล้วก็ตัว refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะผมส่วนทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้ IP64 แล้วก็ Android นะผมจะเป็นเวอร์ชัน14นะผมครอบด้วย Hyper OS นั่นเอง CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity 7025 Ultra นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ AMD BMX 8256 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะตัว SD card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่นะครับแล้วก็เรื่องกล้องเนาะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับมี Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอกล้องหน้าและงานวิดีโอกล้องหลังนะผมก็คือ Full HD 30 Frame Rate เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ 20 ล้านนะผมแล้วก็รูแจ็คเนี่ยมีเนาะลำโพงก็เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องราคานะผมตัวนี้นะครับแรม8ความจุ 256 กิกอยู่ที่ 5,849 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะฮะโอเคแล้วก็รุ่นสุดท้ายนะผมรุ่นนี้ก็จะเป็น Tecno Camon 40 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดรุ่นนี้อยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองนะครับแล้วก็น้อง refresh rate เนี่ยรุ่นนี้ให้มาถึง 144 Hz เลยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับชนิดหน้าจอเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ตัว IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 และ IP69 ส่วนตัวเวอร์ชัน Android เนาะตัวนี้นะครับผมจะเป็น Android 15 นะครับครอบด้วย HiOS 15 แล้วก็ในเรื่องของตัว CPU เนาะตัวนี้จะเป็น Dimensity 7300 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G615 MC6 ส่วน micro SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะผมสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะตัวนี้นะครับมีหลัก 50 ล้านพิกเซลนั่นเองนะผมแล้วก็เลนส์ถัดไปเนี่ยตัวนี้นะผมเป็นเลนส์ ultra wide นั่นเองนะครับความละเอียด 8 ล้านเนาะส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็จัดเต็มเลยนะผมอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะผมบอกเลยว่า rate ราคานี้นี่หายากมากนะครับที่จะสามารถบันทึกวิดีโอได้ขนาดนี้นะผมคือถ้าบันทึกวิดีโอได้ขนาดนี้นะก็มีแค่ iPhone 11 นั่นแหละเนาะแต่ว่าต้องเป็นมือ2ด้วยนะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านนะผมแล้วก็ตัวงานวิดีโอก็คือ 4K 30 นั่นเอง แล้วก็ลำโพงเนาะเป็นลำโพงสเตอริโอแล้วนะครับรูแจ็คไม่มี แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ราคานะครับตัวนี้เนี่ยแรม8ความจุ256กิกอยู่ที่ 5,939 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าน้องสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยหรือว่าผมพูดอะไรผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม